สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมวันพุธนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมอายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ทุกๆท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ทุกๆเดือนเกิด ทุกๆปีพศ พุธกลางวัน พุธกลางคืนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันค่ะอาจารย์ทายให้ ห้าคำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเรานะคะ ไพ่ใบแรกคือ Queen of Wands นะคะ ไพ่ใบที่สองคือ Knight of Swords ไม้เท้าแล้วก็ดาบนะคะ ทำนายว่าหน้าที่การงานของท่านนะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีเรื่องของการขยายกิจการเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานการขยายกิจการนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานมีการแข่งขันแต่เป็นไปได้แน่นอนค่ะ รอ รอไปเป็นตามขั้นตอนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านนะคะ ไพ่ใบแรกคือ Page of Pentacle แปดไม้เท้านะคะ เหรียญแล้วก็ความมั่นคง การเงินของท่านจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากการที่ท่านเคยลงทุนแล้วจะส่งผลในช่วงปีนี้นะคะ เรื่องของโชคลาภลาภลอยส่งผลในเรื่องของเงินในบัญชีด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกคือ เก้าดาบ Page of Swords นะคะ ให้อีกใบหนึ่งนะ หกเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความไม่สบายใจนะคะ เป็นข้อแฝงปัญหานะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของความเมตตานะคะ ทำนายว่าความรักของท่านชั่วโมงนี้อาจจะมีความติดขัดความไม่สบายใจความกังวลใจเรื่องของมือที่สามอะไรแบบนี้นะคะ แต่เชื่อว่าเมื่อเวลาช่วงนั้นผ่านไปปัญหาผ่านไปจะกลับเข้ามาเป็นครอบครัวกันได้อยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความรักที่สดใสท่านผู้ใดที่แสวงหาความรักที่มั่นคงนะชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ให้ศึกษาสื่อสารกันด้วยความมีเมตตานะคะ ท่านจะมีโอกาสได้เจอความรักที่ดีนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่ใบแรกคือคู่รักไพ่ใบที่สองคือสีถ้วยไม่พอใจนะทำนายว่าสุขภาพของท่านนะคะถ้าหากว่าดีอยู่แล้ว อย่าชะล่าใจนะคะ ดูแลตัวเองตามอาการไปนะคะ ส่วนท่านที่มีปัญหาสุขภาพนะให้รักษาตามอาการอย่างต่อเนื่องนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับให้เพียงพอ ไม่ว่าจะป่วยแบบไหนให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิช่วยได้แน่นอน อยากให้ทุกท่านนะคะ หันมาสวดมนต์นั่งสมาธิทุกๆวันนะคะ พยายามกันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือ The Hermit ไพ่ใบที่สองคือ The Lover นะคะ ถ้าท่านเห็นผู้ใหญ่ที่ท่านรักปรารถนาดีกับท่านบอกเลขตัวเลขดีๆมานะซื้อได้เลยนะคะฝันเห็นบรรพบุรุษก็ซื้อได้นะคะทำบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสมีโชคดีในเรื่องของโชคลาภลาภลอยขอให้ทุกท่าน เป็นเศรษฐีนะคะมีโชคมีชัยกันนะคะลักษณะของคนวันพุธวันพุธเป็นวันเดียวนะคะที่มีสองคาบพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะเป็นพุธที่มีพลังนะคะพระเกศพระราหูนะคะ ลักษณะของคนวันพุธก็คือเป็นคนที่มี เขาเรียกอะไรอะ สองอารมณ์นะคะบางครั้งก็ดีก็ดีใจหายบางครั้งโกรธแล้วก็เซนซิทีฟอ่อนไหวมากง่ายนะคะ สีที่ดีคือเขียวเหลืองแล้วก็ฟ้าอ่อนนะคะสีไม่ดีก็คือแดงเข้มน้ำตาลดำนะคะเลขที่ดีคือห้า แปดแล้วก็สามนะคะสามสิบห้าก็ได้นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือระบบความเครียดระบบประสาทระบบหายใจระบบทางเดินอาหารนะคะอัญมณีที่ดีคือมรกตเพทายแล้วก็ ไพลินนะคะสีฟ้าบลูโทพัสนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะทุกทุกท่านที่ รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะขอให้มีความสุขสมปรารถนานะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้านนะคะเป็นเศรษฐีกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ